สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอ็มจากห้างทองวิริยะนะคะ ก็จะนำสร้อยคอ 1 บาทนะคะ ความยาวต่างๆเลยตั้งแต่ 16 นิ้วถึง 26 นิ้วมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแบบว่าใส่แล้วโชว์จี้นะคะ ประมาณพอดีโชว์จี้ก็จะแนะนำความยาวประมาณ 16 17 18 นิ้วนะคะ จะใส่โชว์จี้ได้กำลังดีเลยแต่ถ้าเกิดใครนะคะชอบแบบว่าสวมหัวได้นะคะ ไม่อยากปลดตะขอ ก็แนะนำความยาวตั้งแต่ 23 นิ้วเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แบบแรกนะคะ ความยาว 16 นิ้วเป็นลายเบนซ์ถ้าเกิดใส่จี้เข้ามาก็กำลังดีนะคะ ใครที่ชอบแบบความยาวไม่ยาวมากนะคะ ก็แนะนำความยาว 16 17 18 นิ้วนะคะกำลังดีเลย ต่อมานะคะ 19 นิ้วนะคะ เส้นนี้จะตันนะคะ ก็อาจจะยาวลงมานิดนึง อันนี้นะคะ ส่วนลายนี้จะ 20 นิ้วนะคะ ก็แนะนำว่าสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ประมาณ 20 นิ้วกำลังดีนะคะ 20 นิ้วขึ้นไปนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบแบบสวมหัวได้นะคะ ก็แนะนำความยาวตั้งแต่ 23 นิ้วนะคะ จะไม่ต้องปลดตะขอเลยค่ะ 23-24 นิ้วนะคะ คนตัวใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะ อันนี้คือสร้อยคอน้ำหนัก 1 บาททั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเส้นไหนก็ทักมาที่ LINE @วิริยะ 2002 ได้เลยค่ะ